สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับ มื้อนี้พามาชมน้องมาลัยนะครับ นี่ น้องมาลัยตอนนี้เป็นควายสาว 3 ปีนะครับ ผสมกับเจ้าเพชรสุวรรณนะครับ ตอนนี้ก็ท้องประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ประมาณ 2-3 เดือน จักสิท้องหรือบ่ท้อง แต่ว่าบ่ขึ้นแล้วนะครับ บ่ขึ้นแล้ว ผ่านรอบสามรอบนะครับ นี่นะครับ น่าสิติดอยู่นะครับ ก็เป็นควายสาวนะครับ บ่ได้ผสมตัวใหญ่นะครับ ก็ผสมควายบ้านๆ ไปก่อนนะครับ รอบแรกนะครับ รอรอบสองเดี๋ยวเราจั่งไปผสมตัวใหญ่ๆ เอานะครับ รอบแรกเราก็ผสมควายบ้านเราก่อนนะครับ ก็ถือว่าแม่นี่กำลังใหญ่ครับ ให้เขาปรับโครงสร้างนะครับ คันเฮาไปผสมตัวใหญ่เลย เฮาก็ย้านออกบ่ได้นะครับ ให้เขาฝึกเลี้ยงลูกก่อน ลูกแรกนะครับ ลูกสองเฮาจั่งไปผสมตัวใหญ่ แล้วนี่น้องมาลุย นี่ลูกเจ้าเพชรสุวรรณนะครับ สีทอง สีขาวงามนะครับ น้องมาลุยนะครับ นี่ ตัวนี้กินกล้วยเก่งนะครับ กินกล้วยมื้อละ <laughs> หลายหวีนะครับ นี่ น้องมาลุยนี่ครับ แต่ว่าน้องมาลัยนี่ซนเก่งนะครับ น้องมาลุยกินกล้วยมื้อละสามหวีนะครับ นี่เอื้อยเพิ่นนั่นล่ะครับ นี่ไปกับเอื้อยเพิ่นครับ แม่เดียวกันครับ แม่เดียวกัน เบิ่งดากเอื้อยกับน้องครับ เอื้อยตอนเป็นน้อยกับสีเดียวกันนี่แหละครับ สีดอกเลาครับ สีงามนะครับ นี่เบิ่งน้อง น้องก็งามคือกันนะครับ สีงามนะครับ เดี๋ยวเราไล่ต้อนไปนะครับ เพราะว่าบ่ให้ไปทางถนนนะครับ รถหลายนะครับ ไป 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 พากันวนงอไปเข้าคอกเด้อ อันนี้พรรษานะครับ นี่ พรรษา พรรษาก็ใกล้สิขึ้นแล้วล่ะครับ แต่ว่าลูกเขายังเป็นเด็กอยู่ครับ นี่ลูกเขา ลูกปลาครับ <laughs> อันนี้ภูผาธันวานะครับ ธันวา อันนี้นี่มารวยนะครับ ตัวที่ถืกรถตำนะครับ นี่ เสียไป 50,000 นะครับ คนที่ตำนั่นคอหักนะครับ คอหักแล้วก็สลบนะครับ แล้วก็รถก็ได้ซ่อมให้เขา 8,000 8,500 นะครับ รถก็ได้ซ่อมให้เขานะครับ คือขึ้นไปตำบนถนนหลวงนะครับ เฮาผิดนะครับ เขาเจ็บ เขาก็ให้เราผิดนะครับ นี่ จักมีลูกหรือยังก็บ่ฮู้นะครับ นี่ท้องใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราสิแยกออกมานะครับ บ่ให้ไปอยู่นำตัวเถิกแล้วนะครับ นี่น้องมารวยนะครับ สิแยกออกจากตัวเถิกแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวเถิกจะเซิงนะครับ มารวยนะครับ นี่มีแต่ลูกควายนะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ มารวย เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ